ครับ สวัสดีครับผม วันนี้ไม่ได้มีโอกาสเข้ามา วัดเนาะครับเนาะ <coughs> มาวัดแถวๆปราสาทครับผม ปราสาทแท้ๆเลยล่ะ <laughs> มาเบิ่งยาครับมาเบิ่งยา มาดูยา ยาตัวนี้รู้สึกจะดีซะด้วยครับเขาเรียกว่าต้นเจตพังคี ใช้สำหรับมาใช้รากนะครับผมใช้รากที่อยู่ใต้ดิน ต้มดื่ม แก้ท้องอืดท้องเฟ้อขับลม ครับผม ได้ผลดีครับ ผมลองมาหลายเทื่อแล้วครับผม เป็นยาดีอยู่ครับผม เนาะปิดตะวันอยู่ ในเขตอภัยทานก็เลยบ่ บ่กล้าไปไหนครับผม ต้องขออนุญาต ครูบาอาจารย์ก่อน ครับ ครับผม ขอบคุณครับที่รับชมครับผม สวัสดีครับผม